เรื่องบัตรที่มีทั้ง QR code บาร์โค้ด และประชามติ ไม่มีทั้งบาร์โค้ดและ QR code นะครับสามารถที่จะถอยหลังไปหาผู้ ไปเลือกตั้งเนี่ยผู้ใช้สิทธิ์เลือกใครเนี่ยอย่างไรก็เดินไปถึงตรงนั้นได้ก็คือหมายความว่าถ้ารู้ชนิดของกระดาษรู้แบบพริบตาเดียวก็พรึบเข้ามาแล้วนะครับโดยความรวดเร็วแต่ว่าขนไปในระยะทาง500 เมตรนะครับไม่ต้องใส่สายรัดก็ได้อะไรก็ได้ มันยิ่งอธิบายก็เป็นปัญหาเพียงแต่ว่าคำร้องเมื่อวานนี้กรณีของชลบุรีเขตหนึ่ง มันก็เป็นคำร้องที่หักล้างได้หลักการชัดเจนก็คือว่า จะต้องเป็นความลับตลอดไป นะครับก็คือนะครับหลังไปกากบาทเสร็จย้อนบัตร ไม่มีวันจะต้องรู้ว่าใครเป็นใคร
ทั้งหมดราวๆ30 เสียง โอ้ ไม่ทะลุ 400 ไปเลยเหรอคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับคุณจตุพร พรหมพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะคุณจตุพรค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้พี่นกเขาก็ยังมีภารกิจต่อ นะครับคงวันสองวันจะได้มานั่งจัดตามปกติ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับคือเรื่องบัตรที่มีทั้ง QR code บาร์โค้ด และประชามติ ไม่มีทั้งบาร์โค้ดและ QR code สามบัตรนี่นะครับมีลักษณะที่แตกต่างกัน
ไม่เหมือนกันเลย
ทีนี้เนี่ยนะครับโดยข้อสรุปความก็คือว่า นะครับสามารถที่จะถอยหลังไปหาผู้ ไปเลือกตั้งเนี่ยผู้ใช้สิทธิ์เลือกใครเนี่ยอย่างไรก็เดินไปถึงตรงนั้นได้ก็คือหมายความว่า ถ้าไม่เป็นความลับเนี่ย นะครับยังไงก็เดินไปถึง ทีนี้เนี่ยนะครับ ที่กกต.ที่เขาลุกมาสู้เนี่ยก็ประเด็นว่า นะครับทุกขั้นตอน ไม่ว่า บัตรเลือกตั้งต้นขั้ว นะครับแล้วก็บัตรลงคะแนนแยกไว้คนละที่ แต่อย่างไรก็ตามนั้นถ้าเราดู ตอนการเลือกตั้ง 2 เมษายนปี 49 ที่เล่าให้ฟังก็คือว่าผมนี่เป็นผู้สมัครผู้แทนในยุคนั้นด้วย กกต.ชุดพลเอกวาสนาเนี่ยเดินทางไปดู การเลือกตั้งหลายประเทศมาก และกลับมาไอเดียก็บรรเจิด ก็เห็นว่าไอ้ที่หันหน้าออกนอกคูหาเนี่ย ไปสบตาหัวคะแนนเดี๋ยวประชาชน จะใจอ่อน กลัวบรรดาหัวคะแนน บางประเทศเขาหันหลังออกกลับมาเนี่ยครับปิ๊งไอเดีย ก็ไปทดสอบเลือกตั้งอบจ.ที่ลำปาง ก็ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้พอวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับมีผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาใช้กล้องซูม ในส่วนของช่างภาพเนี่ย ก็ไปเห็นว่าใครเลือกใคร มีเพียงไม่กี่ภาพเท่านั้น นะครับก็ทำให้เห็นว่าการเลือกตั้งไม่เป็นความลับอีกต่อไป
ค่ะ
ทั้งที่ไม่ซูมก็ไม่เห็นเหมือนกันเหมือนกับกรณีเนี้ยถ้าไม่ไปรื้อค้นก็ไม่เห็นใช่ไหมแต่ถ้าไปรื้อเนี่ยก็พบทันทีว่าใครเลือกใคร ในทางการเมืองนี้เนี่ยนะครับถ้ายึดตามหลักเนี่ยเห็นว่ามันมีปัญหาเหมือนกัน แม้ว่าเนี่ยนะครับไม่ไปค้นว่าใครเลือกใครเนี่ย แต่ว่าในทางจิตวิทยาว่า ถ้าบรรดาคนซื้อเสียงว่าถ้ารู้ว่าจะรู้เลยว่าเช็คได้ว่าใครเบี้ยว
อืม
จะเช็คจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ว่า
เช็คได้
คนมีความหวาดกลัวขึ้นมา
อือฮึ
กลัวถูกเช็คตามบาร์โค้ดหรือ QR code ก็ตามเห็นไหม
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยนะครับไอ้เรื่องการป้องกันบัตรปลอมป้องกัน นะครับบัตรเขย่ง
อืม
ซึ่งไอ้บัตรเขย่งก็กันไม่ได้แล้ว ส่วนบัตรปลอมก็ยังไม่ได้รับการยืนยัน เพราะนี่นะครับบัตรเลือกตั้งเนี่ยถ้าความลับมันรู้ว่าสเปคกระดาษคืออะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากโรงพิมพ์เทคโนโลยีไม่ได้ต่างกันหรอก
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าถ้ารู้ชนิดของกระดาษรู้แบบพริบตาเดียวก็พรึบเข้ามาแล้วนะครับโดยความรวดเร็ว เราเคยเจอบัตรปลอมปี 2544 ในพื้นที่ภาคใต้
อ๋อ
ปิดถนนประท้วงกันทั้งภาคก็ได้ แต่บังเอิญว่าฝ่ายชนะเนี่ยนะครับเขารีบจะตั้งรัฐบาล ก็เลยบอกว่าเนี่ยครับไอ้ที่ประท้วงเป็นพรรคการเมืองเดียวกันให้หยุด เห็นไหม
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ ไอ้การเลือกตั้งในปี 2549 คำวินิจฉัยเนี่ย ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับเราก็ จะคิดเข้าข้างว่า ไอ้การเลือกตั้งครั้งนี้มันจะเป็นโมฆะเหมือนปี 49 มันก็เป็นความรู้สึก นะครับเพราะว่าบรรยากาศ สภาพทางการเมือง ที่มันแตกต่างกัน
อืม
ผมยังเนี่ยนะครับ ยังเชื่อว่าแม้กระทั่งว่า โดยข้อเท็จจริงอย่างสิ้นสงสัย ว่าสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าใครกาใครเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศ ทางการเมืองณขณะนี้เนี่ย นะครับคิดว่าไม่น่าจะไปถึงโมฆะ เพราะว่าคนวินิจฉัยสุดท้ายก็คือศาลรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
ท่านวินิจฉัย อย่างไรผมไม่ก้าวล่วงแต่ว่าผมค่อนข้างที่จะเชื่อเหมือนเมื่อวานที่ผมก็เชื่อว่าชลบุรีไม่ได้นับใหม่
อืม
นะครับส่วนเหตุผลอย่างไรก็ไปว่ากัน ทีนี้เนี่ยนะครับ บรรยากาศของคนเนี่ยนะครับซึ่งเต็มไปด้วยเห็นว่ากกต.จัดการเลือกตั้ง มีเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ขนาดว่า ยังไม่ได้มีการรับรองเนี่ย คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าการใช้ดุลพินิจในการที่รวมหีบเนี่ย ควรที่จะรอให้รับรองก่อนหรือไม่
อืม
นะครับเพราะว่าสถานที่เก็บหีบนั้นเนี่ยเช่าไว้ใหญ่โต นะครับคือหมายความว่า ถ้ารับรองแล้วเนี่ยคุณจะไปควบรวมหีบนะครับรอในช่วงระหว่างที่จะทำลายก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าในระหว่างที่จะรอการรับรองและมีปัญหาเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งรีบ นะครับและแม้กระทั่งการอธิบายว่าขนไปในระยะทาง500 เมตร นะครับไม่ต้องใส่สายรัดก็ได้อะไรก็ได้ มันยิ่งอธิบายก็เป็นปัญหาเพียงแต่ว่าคำร้อง เมื่อวานนี้กรณีของชลบุรีเขตหนึ่ง มันก็เป็นคำร้องที่หักล้างได้
ค่ะ
นะครับและก็พยาน10 คนที่เป็นผู้ร้อง ก็ไปให้การเพียงแค่6 คน ก็เลยมันมีช่องว่าง นะครับส่วนประเด็นมาหักล้างหลังจากการมีมติเนี่ย ก็เป็นคนละประเด็นกัน ผมก็ยังมองว่านี่นะครับ เรื่องปัญหาเนี่ยมันจะลุกลามแต่ผมก็ดูปลายทางนะเราก็มองไปให้ขาด คือถามว่าเข้าข่ายลักษณะเดียวกันไหม พอเข้าข่ายลักษณะเดียวกันก็คือหมายความว่า ขณะที่มีการร้องว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะกกต.ก็รับรอง ผมเนี่ยกกต.ก็ออกใบรับรองให้เป็นผู้แทนราษฎรเรียบร้อย ไปรายงานตัวต่อ
อืม
สภาผู้แทนราษฎร ได้บัตรมาเรียบร้อย รอประชุมปฏิญาณตน แต่กกต.ก็ชี้โครงเข้าให้ว่า โทษศาลรัฐธรรมนูญชี้โครงเข้าให้ว่าการเลือกตั้งมันเป็นโมฆะ
อืม
เช่นเดียวกับปี57ปี57เนี่ยนะครับความจริงแล้วไม่ควรที่จะจัดการเลือกตั้ง
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับเมื่อรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าต้องจัดพร้อมกันทั้งประเทศ เราก็เห็นบรรยากาศแล้วว่าการเอาบัตรไปส่งก็ยากสมัครก็ยาก ทุกอย่างยากหมด นะครับท้ายที่สุดก็ ตอนแรกศาลรัฐธรรมนูญยังไม่วินิจฉัยเป็นโมฆะเลือกตั้งมีปัญหาให้รัฐบาลไปคุยกับกกต.ให้กกต.คุยกับรัฐบาลเนี่ย แต่ว่านี่นะครับขณะที่ไปคุยยังไม่รู้เรื่องศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้โครมก็ให้ว่าการเลือกตั้งมันเป็นโมฆะ ที่น่าสังเกตก็คือว่าทั้งปี 49 และปี 57 นะครับ ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งต่อไปให้สำเร็จ เพราะในระหว่างนะครับพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งนั้นเนี่ย
อืม
ก็มีการยึดอำนาจทั้งสองครั้ง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้โมฆะก็ไม่ต้องถามว่าเลือกตั้งครั้งหน้าคืออะไร ก็ทิศทางค่อนข้างจะชัดเจนทั้งสองครั้ง
อืม
เรื่องนี้ก็ยังเป็นปัญหาเนี่ยนะครับที่กกต.เนี่ยซึ่งอยู่ในสภาพที่ พลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาด แล้วก็ มันเป็นที่น่าสังเกตอะไรหลายๆเรื่องแม้กระทั่งบางประเด็นเนี่ยก็เคลียร์ได้
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ นะครับบางเรื่องไม่ควรเป็นประเด็นก็เป็นประเด็น และที่สำคัญที่สุดนั่นเนี่ย นะครับเรื่องความลับอันเนี้ย คือหมายความว่านะครับ หลักการของการเลือกตั้งความลับก็คือไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะล่วงรู้ แม้กระทั่งถูกโจรกรรมไปเอาสมมุติว่าคนไปโจรกรรมบัตรเลือกตั้งเนี่ย
อืม
แล้วก็ไปค้นได้เนี่ย
อือฮึ
ว่าใครเลือกใครมันก็ไม่เป็นความลับ
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทั้งกกต.หรือใครก็ตามนะครับหลักการชัดเจนก็คือว่า จะต้องเป็นความลับตลอดไป นะครับก็คือนะครับหลังไปกากบาทเสร็จย้อนบัตร ไม่มีวันจะต้องรู้ว่าใครเป็นใคร
อืม
ซึ่งเนี่ยนะครับ ไอ้วันนี้มันรู้แล้วว่า นะครับวันหนึ่งถ้าใครไปโจรกรรมบัตรเนี่ยสมมุติว่าดูแลอย่างดีแล้วก็ไปโจรกรรมบัตรขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็รู้แล้วว่าใครเป็นใคร
ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็มันหลักจิตวิทยาสำหรับผู้ไปใช้สิทธิ์ ถูกซื้อเสียงก็รู้ว่าใครใครเบี้ยวนะเห็นไหม
อืม
แม้ว่าเนี่ยนะครับจะไม่ได้ไปพิสูจน์แต่ว่ามันสามารถส่งผลต่อการตัดสินใจในการเลือกตั้งได้นะครับนี่ก็เป็นประเด็นหลัก ในเรื่องของนะครับในเรื่องของ QR code
QR code กับ barcode
และก็ไอ้บาร์โค้ด และประชามติไม่มีอะไรเลยนะครับก็เป็นอนาล็อกเหมือนเดิมก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ความทันสมัยนำพาสู่ความชิบหายเหมือนกัน
อืม
ทีนี้เรื่องอะไรอีก
เดี๋ยวขอตรงนี้อีกนิดนึงว่า สำหรับเอาละกระแสอะค่ะถ้าสมมุติว่ามันเกิดแบบ ฮึกเหิมกันขึ้นมามีการชุมนุมใหญ่กันขึ้นมาไม่ยอมรับสิ่งที่กกต.ทำเนี่ย คุณจตุพรมองว่ามีโอกาสที่มันจะบานปลายแล้วมันจะย้อนไปเหมือนปี 49 กับ 57 ได้ไหมคะ
คือขณะนี้ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นไฟอะไรเลยใช่ไหมคะ
คือหมายความว่ามีอารมณ์ความรู้สึก ได้ระบายผ่านโซเชียลมีเดีย
อืม
นะครับได้ระบาย นะครับที่ชลบุรีบ้าง สุพรรณบุรีบ้างทุบโต๊ะก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ย แต่ว่าผมในฐานะที่เห็นอาการนะครับ ทั้งศึกษาก่อน ยุค 14 ตุลา แม้กระทั่ง 6 ตุลาหรือแม้พฤษภาธมิฬและสงครามสีเสื้อเนี่ยณขณะนี้ยังไม่เห็น ว่ามันจะเดินไปถึงจุดนั้น มันไม่ใช่สถานการณ์เพียงอย่างเดียวแต่ว่า มันไม่มีใครที่มีสภาพ นะครับบาดเจ็บหนึ่งไม่บาดเจ็บก็แก่ไปแล้ว
เออใช่ อืมค่ะ
นะครับคือไม่ใช่วัย ส่วนคนหนุ่มสาวก็
อยู่ในคุกกันก็เยอะ
อยู่ในคุก หนีออกนอกประเทศ
อืม
คดีค้างคา เยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่า ถ้าเราดูปรากฏการณ์แล้วเนี่ยณขณะนี้แฟร์ๆนะครับเราก็ไม่พูดทรงเดชว่าเดี๋ยวนี้นะครับจะไปชนิดที่คนเต็มบ้านเต็มเมือง ขณะนี้คนไทยเขายังอยู่ในบริบท อะไรก็ได้อยู่
อือฮึ
นะครับแต่ไอ้ประเภทนั่ง หอคอยหาช้างบอกเดี๋ยวคนจะลุกฮือกันทั้งแผ่นดินนะ ลุกคือไม่ใช่ลุกขึ้นมาแล้วร้องไห้แต่หมายความว่าคนจะออกมาเนี่ย คือขณะนี้เนี่ยมันเดินไปไม่ถึง
อืม
และคนอยากให้มีก็กลายเป็นคนที่ พร้อมจะอยู่ข้างหลังแต่ไม่พร้อมจะอยู่ข้างหน้า
อืม
นะครับพร้อมจะต่อสู้แต่ไม่พร้อมจะถูกดำเนินคดี มันก็อยู่ในสภาพอย่างนั้นนะครับซึ่งก็ ยังมองไม่เห็นเห็นความแอคทีฟเป็นปรากฏการณ์เคลื่อนไหวในข่าว เพราะถ้าเราไปเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันต้องเห็นกับตาซึ่งในฐานะที่คนผ่านมาแต่ละเหตุการณ์เนี่ยผมยังไม่เห็น
อื เพราะฉะนั้นในเมื่อสถานการณ์ยังไม่เห็นว่าจะบานปลายไปถึงจุดนั้น แล้วก็กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัยไปจนถึงขั้นการเลือกตั้งต้องเป็นโมฆะเนี่ยก็ยังไม่ขอก้าวล่วงแต่มองเห็นแล้วว่ามันน่าจะไปไม่ถึงจุดนั้นแบบนี้ไหมคะ
คนที่เขียนคำฟ้องให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ พี่นกเขาเราเนี่ย พี่สีขาว <laughs> พี่ เช้าโทรมากันอยู่คือหมายความว่า คือสถานการณ์เหตุการณ์ของบ้านเมืองเนี่ย ซึ่งขณะนี้เอา คือคนเนี่ยนะครับพอเลือกตั้งเสร็จมีเรื่องแต่ทุกข์ใจ นะครับ ในส่วนนี้นะครับเอาในส่วนกองเชียร์ของพรรคประชาชนก็ทุกข์ใจ ผลการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับและไม่สบายใจในเรื่องสงสัยในเรื่องความโปร่งใสเรื่องการเลือกตั้ง ลามมาถึงเรื่องบัตรการเลือกตั้ง นะครับคือพูดง่ายๆไม่สบายใจกับทางกกต.และก็นะครับพึ่มห้ำกันบ้าง ส่วนนี้นะครับพรรคการเมืองที่แพ้การเลือกตั้ง นะครับก็พยายามที่จะพลิกฟื้น อยากไปเป็นรัฐบาลบ้างอะไรกันบ้างทั้งที่บนเวทีดุที่สุด โหดที่สุด นะครับกราดชนิดที่จับกันไม่ได้เลยมองหน้ากันไม่ติดไม่มีวันจะไปโหวตให้ นะครับคือหมายความว่าท่านเลือกเนี่ยเลือกเพื่อไทยจะต้องได้ยศนั้น วันนี้ก็ได้อนุทินเป็นที่เรียบร้อยที่ไปกล่าวหาว่าพรรคประชาชนเลือกพรรคประชาชนก็ได้อนุทิน
อืม
คือการเมืองกลายเป็นว่า โกหกได้โกหกเอา ในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง แล้วก็คนที่พูดก็ไม่ต้องเป็นคนที่ไปเจรจา ไอ้คนที่ไปเจรจาก็คือคนที่ไม่ต้องพูด <laughs> แล้วจะอยู่กันยังไงรอบที่แล้วก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับรอบที่แล้วประกาศไม่จับมือกับใคร นะครับปิดสวิตช์สว3ปไม่จับมือกับพรรคซากเดนเผด็จการ ระบัดสัตว์ข้ามขั้วไป ทำทุกข้อ ครั้งนี้ในเวทีปลุกเสื้อแดงหนักมากนะ
ค่ะ
ผมนี่ก็ฟังคลิปเขานะครับก็เป็นแฟนรายการปราศัยเขาเนี่ย ก็เห็นว่าหนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าปี66เยอะ โอ้ปลุกชนิดที่เวทีร้อนฉ่าเลย นะครับ คือหมายความว่าน้ำเดือดปึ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 ดทุกเวที แต่ท้ายที่สุดนะครับวันเลือกตั้งวันที่8วันนี้แต่13ศุกร์13สยองเลย